ออกจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสักนิดหนึ่งระหว่างเรื่องของพลังงานกับเรื่องของชีวิตมนุษย์เรา เราจะเห็นได้ว่าอย่างผมเนี่ยทำเกี่ยวกับธุรกิจแพคเกจจิ้งนะครับ ก็จะมีการใช้พลาสติก ซึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็ได้สรุปมาว่าพลาสติกเนี่ยก็มีกระแสไฟฟ้าอยู่ในนั้นนะครับ ผมต้องใช้ตัวที่เป็น anti-static นะครับ ซึ่งเป็นตัวเกี่ยวกับการป้องกันเรื่องของไฟฟ้าสถิต ซึ่งตัวเนี้ยร่างกายมนุษย์เราเนี่ยก็รับสารพวกเนี้ยเข้ามาในร่างกายเรานะครับทำให้เกิดการเครียดสะสมนะครับ เกิดการนอนไม่หลับนะครับ เกิดความคิดวิตกกังวลนะครับ ลองเดินเข้าไปในผืนหญ้าครับ เดินเข้าไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ และถอดรองเท้าครับ และลงเหยียบลงบนพื้นหญ้านะครับ หญ้าที่เปียกน้ำค้างชื้นๆตอนเช้า มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถหลั่งไฟฟ้านะครับ ลงกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ไฟฟ้าที่เราได้รับเข้ามาอยู่ในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่น การที่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า การที่เราถือโทรศัพท์มือถือ การที่เราใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ไฟฟ้ามันได้เข้ามาที่ตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ลองสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยมีการที่เราไปสัมผัสตัวกันแล้วเกิดการช็อตขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ การที่เหมือนมีการคายประจุไฟฟ้าพวกนั้นออกมานะครับ ฉะนั้นการที่เราได้ทำแบบเนี้ยมันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับ คลายสิ่งที่เป็นมลภาวะกับร่างกายเรานะครับ ออกไปนะครับ อย่างบ้านเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีตัวที่เป็นทองแดงนะครับ ปักลงบนดินนะครับ ปักลงไปเหมือนตอนที่ผมสร้างบ้านเนี่ยสักสองเมตรนะครับ เพื่อที่เวลาฟ้าผ่านะครับ หรือมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะได้ไม่ช็อตนะครับ มันจะได้ลงสู่พื้นดิน ตัวคนเราเปรียบเสมือนแบบนั้นเลยครับ ก็คือการที่เรานะครับ ลงไปเหยียบบนพื้นหญ้านะครับ เปรียบเหมือนเราเป็นตัวฉนวนนะครับ ตัวทองแดงแท่งนั้นนะครับ ที่ลงไปสู่พื้นดินนะครับ ให้ประจุไฟฟ้าต่างๆ ได้ไหลลงไปสู่พื้นดินนะครับ ให้เราคลายความกังวล คลายความเครียด ความวิตกต่างๆนะครับ คลายความที่เรานอนไม่หลับนะครับ เอาประจุไฟฟ้าต่างๆนะครับ ที่มันสถิตอยู่ในร่างกายเราเนี่ย ให้มันไหลลงสู่ดินครับ ให้มันกลับไปอยู่บนพื้นดินครับ ให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นและเฟรชขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะครับ ให้เรารู้สึกดีขึ้น ให้ร่างกายเราปลอดโปร่งขึ้นนะครับ โดยการสัมผัสลงบนพื้นหญ้า แล้วก็ให้ประจุไฟฟ้านะครับ และก็สิ่งไม่ดีทั้งหลายที่เป็นสารพิษต่างๆเนี่ยที่อยู่ภายในร่างกายเนี่ยได้ไหลลงกลับคืนสู่ธรรมชาติครับ